ศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 8 ปี ครูไพบูลย์ไม่รอดศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 8 ปีไม่รอลงโทษ คดีพรากผู้เยาว์ หลายคนแห่คอมเมนต์ยินดี เอมิรา จากมหากาพย์การฟ้องร้องระหว่างอดีตสามีภรรยาเอมิราและครูไพบูลย์ที่ทางฝ่ายหญิงยื่นฟ้องคดีพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีมีโทษจำคุก 8 ปีเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ต่อมาด้านอดีตสามีขอใช้สิทธิ์ยื่นต่อสู้คดีจนเวลาล่วงเลยมานานหลายปี ล่าสุด 3 กันยายน 67 ทนายเก่งวิศรุตมณีรัตน์ ทนายความของทางฝั่งเอมิราก็ได้ออกมาแจ้งข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีความดังกล่าว โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า พ่อแม่เด็กและผู้เยาว์วันนี้คงอุ่นใจขึ้นความยุติธรรมของกฎหมายไทย ที่จะเป็นเกราะป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีจากคนที่จ้องจะทำลายอนาคตของเด็กคดีพรากผู้เยาว์มิราชลวิรันวานิชตัดสินแล้ววันนี้ศาลอุทธรณ์จำคุก 8 ปีไม่รอการลงโทษ ด้านเอมิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ที่เป็นโจทยื่นฟ้องในคดีนี้ก็ได้แชร์โพสต์ของทนายเก่งไปที่หน้า Facebook ของตัวเองเช่นกัน โดยมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมยินดีกับคำตัดสินของศาลในวันนี้